สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอน้ำยาป่าปลาทับทิม เป็นน้ำยาป่าแบบเข้มข้นสไตล์อีสานทานกับขนมจีนและผักสดแนมด้วยไข่ต้มอร่อยมากครับ ปลาทับทิม 1 ตัวหนัก 500 กรัม พริกชี้ฟ้าแห้งและพริกขี้หนูแห้งอย่างละ 10 เม็ด หอมแดง 5 หัว ตะไคร้ 3 ต้น กระชาย 40 กรัม ใบมะกรูด 5 ใบ เกลือ 1 ช้อนชา ข่า 3 แว่น ปลาร้าเนื้อพร้อมน้ำ ผงปรุงรส น้ำปลา ต้นหอม และพริกแดงจินดา ลูกชิ้นปลาตามชอบครับ ตั้งน้ำ 1,200 ml ครับ พอน้ำเดือดใส่เครื่องสมุนไพร ต้มไปจนเริ่มส่งกลิ่นหอมก็เติมเกลือ 1 ช้อนชาครับ คนให้เกลือละลายแล้วก็ใส่ปลาทับทิมลงไปในขณะที่น้ำกำลังเดือดนะครับ ไม่ต้องคนนะครับ ต้มไปประมาณ 20 นาที ปลาสุกก็ตักขึ้นมาแกะเอาแต่เนื้อครับ เครื่องสมุนไพรก็ตักขึ้นมานำไปใส่ในโถปั่นรอไว้เลยครับ ตามด้วยเนื้อปลาทับทิมครับ เครื่องสมุนไพรที่เราต้มไว้ก็ใส่ไปจนหมดเลยนะครับ ปั่นไปสักครู่ก็เติมน้ำที่เราต้มปลาลงไปเล็กน้อยครับ ปั่นไปจนละเอียดก็ตักพักรอไว้ครับ น้ำเดิมที่ต้มสมุนไพรตั้งไฟจนเดือดก็ใส่เครื่องแกงที่ปั่นละเอียดไว้ลงไปครับ เติมน้ำเปล่าอีก 300 ml ครับ พอน้ำเดือดก็ใส่ปลาร้า 100 กรัม คนผ่านตะแกรงจนเนื้อละลายเหลือแต่ก้างก็ทิ้งไปได้เลยครับ จากนั้นก็เติมผงปรุงรส 1 ช้อนชาน้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ ลูกชิ้นปลาตามชอบครับ โรยหน้าด้วยต้นหอม พริกแดงจินดาและผักชีลาว ถ้าข้นไปก็เติมน้ำได้อีกตามชอบนะครับ วันนี้เราข้นประมาณนี้ครับ ชิมรสชาติถูกใจแล้วก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ น้ำยาป่าปลาทับทิมเข้มข้นหอมเครื่องสมุนไพร ใส่ปลาร้านัวๆอร่อยแน่นอนครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ